สวัสดีค่ะ ในนามของการกีฬาแห่งประเทศไทย และสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทยนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านโดยเฉพาะผู้ที่มีความสนใจในกีฬาว่ายน้ำค่ะ โดยมีดิฉันสอนสวรรค์ผู้วิจิตรนะคะทำหน้าที่แนะนำช่วงเวลาในการนำเสนอเทคนิคการฝึกกีฬาว่ายน้ำนะคะ ในวิดีทัศน์ชุดเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำในชุดที่ 2 ซึ่งก็มีเนื้อหาเข้มข้นมากขึ้นค่ะ สำหรับในวิดีทัศน์ชุดนี้นะคะ เราจะได้พบกับการเตรียมตัว ความพร้อมทักษะเทคนิคต่างๆ ของนักกีฬาว่ายน้ำในระดับนักกีฬาทีมชาติ ว่าพวกเขามีวิธีการอย่างไร ในการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จในกีฬาว่ายน้ำซึ่งเราจะได้เห็นเคล็ดลับขั้นตอนการฝึกในระดับต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการฝึกซ้อมอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังเป็นประโยชน์